มื้อสันวันดีมื้อนี้เอาสวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel ก่อนอื่นรับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับ มื้อนี้ผมก็อยู่ที่เก่าที่เดิมครับ จังหวัดอุบลราชธานี ไปไสบ่ได้ครับ ช่วงนี้ติดอุบลแฮง <laughs> พอดีกำลังถ่ายเพลงเก่งสยามเสร็จพี่น้อง ถ่าย MV เพลงเก่งสยามเสร็จก็อยู่อุบล มื้ออื่นน่าสิได้เดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์แล้วนะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ เป็นมื้อเงินออกครับ มื้อแฟนเพจเงินออก ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ขอบคุณทุกคนในการติดตาม
สวัสดีครับ
นี่สวัสดีพะยัง
สวัสดีครับหมูโป่งเหลืองครับ
มื้อนี้เงินว่าว่ากับเงินนมโอก็ต้องก็ออก เงินช่องออกจากบาทก่อน
ครับ 20,000กว่าๆนี่แหละครับ
นี่พี่น้องเป็นเดือนแรกที่เงินอมโอออกประมาณ20,000กว่าบาท20,000กว่าบาทนี่ก็สิหาร 4มันก็สิตกอยู่ประมาณคนละหาน้อยๆว่าหาร4เพราะว่าก็สิมีว่าว่ามีอมโอ
ครับ
มีตากล้อง แล้วก็สิมีเฮียหมูประมาณ4คนแต่ว่าตรงนั้นก็ให้เขาไปแบ่งกัน
แม่นครับ
แต่ว่าส่วนนี้ผมก็สิเงินช่องผมก็ออก
ครับ ครับ
เงินช่องผมก็ออก ผมก็ต้องแบ่งเด็กน้อยนะครับบ่ได้เอาเปรียบกันเนาะพี่น้อง
ครับ
ทุกคนเฮ็ดงานก็ต้องมีรายได้แหละผมสิเฉลี่ยกันว่าอมโอโปรดิวเซอร์คนถ่ายกล้องนี่
ครับ
ก็สิให้รายได้ได้ใส่กันนะนี่ล่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดแฟนเพจว่าได้เงินแท้บ่คลิปนี้เลยได้แท้ลบๆเพิ่นแน่โอ้ยไปถ่ายเดี๋ยวก็เหยียบดากเอาดอก นี่ ได้แท้พี่น้อง
ครับ
สนับสนุนให้เฮ็ดครับ เพราะว่ามันเป็นรายได้แบบเฮาเฮ็ดไปเฮาบ่ได้เสียเปล่าเป็นไดอมโอเงินออกเดือนแรกที่ว่าเฮ็ดที่อ้ายบังคับให้เฮ็ดชีพเฮ็ดหยังอ่ะ
มันก็
ตอนเฮ็ดขี้คร้านพอเงินออกแล้วมันเป็นจังไดอ่ะ
โคตรดีใจเลยครับโคตรอยากเฮ็ดต่อเลยครับ
บ่
แม่นครับ
เออนั่นแหละเวลาเป็นไดเวลาอ้ายบอกให้หัดเฮ็ดหัดหยังก็มีแต่ขี้คร้านมีแต่หน้ายาก สิ่งที่อ้ายบอกให้เฮ็ดเนี่ย มีผลดีต่อมึงหรือมีผลเสียต่อมึง
ผลดีครับ
เออ ผลดี เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เรียนแล้วอ่ะ
แม่นครับ
นี่แหละครับบ่ได้เอาเปรียบเด็กน้อยเด้อพี่น้องผมบอกเลยว่าผมบ่ได้เอาเปรียบเด็กน้อย
ครับ
หลายคนก็สิว่ามึงบ่ให้เด็กน้อยเรียนมึงเอาเด็กน้อยมาเฮ็ดชีพ
ผมนี่บ่เรียนเอง ไปเรียน กศน.
คือต้องเข้าใจผมสิบอกเลยครับ คิดแบบนั้นคิดผิดนะครับ ลูกหลานผมผมอยากให้ดีทุกคน ผมอยากให้ได้ดีทุกคน เพราะว่าผมไปเฮ็ดชีพอยู่บ้านย่าก็เอาบ่อยู่ทุกคนก็เอาบ่อยู่แล้วผมก็ต้องดึงเขาออกจากหมู่แต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าไม่ให้เรียนเลย ผมยังให้เรียนกศน
ครับ
อ่ะเว้าหลายมันยายห่างขอบคุณ FC ทุกคนในการติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเนาะครับถ้าบ่มี
ขอบคุณครับ ครับ
FC ก็บ่มีพวกผมคือสิบ่มีมื้อนี้ดอกอ่ะ
แม่น
อันนี้เป็นเงินของอ้ายเด้อ
ครับ
นี่เงินของอ้ายอ้ายสิให้ไอ้ของโตค่อยไปแบ่งกันเอา
โอ้ว่า ครับ
ว่าเอาไปส่ำนี้ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC เพิ่นนำ
ขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามนะครับ
แล้วก็ 1 2 3 4 5 6อมโออมโอก็สิเอาไปส่ำนี้
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกการติดตามนะครับ
เออ
ทุกยอดไลค์นะครับ ขอบคุณครับผม
อันนี้ก็จะเป็นของตากล้องครับ เอาไม้มานี่ นี่ของตากล้อง เอาถือไม้ไว้เว้าเนี่ยตากล้องนี่ครับ ตากล้องผม
สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
คนสำคัญครับ คนหลังเลนครับผม อันนี้ไอ้ให้
ขอบคุณครับ
นับเบิ่งจักบาทนั่น เออ
9,000
นับดีๆ
10,000 ครับ
เออ ขอบคุณ FC เพิ่นก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะครับ
นี่แหละครับ อันนี้คือโปรดิวเซอร์ตากล้องผมมา
ครับ
บัดนี้ ว่าขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์นะครับ
อันนี้ก็แค่ช่องของผมเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สิมีส่วนแบ่งก็คือช่อง
ช่องเจ้าของ
ช่องของตัวเอง แล้วก็ช่องครอบครัวน้ำฝน น้ำฝน ช่องของแม่นุช
ครับ
นี่แหละสนับสนุน คือเด็กน้อยหาเงินได้ส่ำนี้ ผมว่าโอเคนะ
ครับ
ก่อนที่สิเปิดช่องได้นี่ ผมบอกเลยว่า อ่ะ ถือเอา ผมลงทุนให้ทุกอย่าง พอเปิดช่องแล้ว แม้แต่บัญชีผมที่สิเป็นแอดเซนส์หรือบัญชีรับเงินจากแฟนเพจ ผมก็บ่ใช้บัญชีผม
ครับ
ผมให้เขาหามา
ครับ
เพราะว่าผมบ่อยากให้คนเว้าได้ว่าอยากเอาเปรียบเด็กน้อยอิหยังซี้ แล้วผมก็สิบ่ยุ่ง ถ้าเฉลี่ยได้น้อยเนี่ย ผมบอกเลยว่า เฉลี่ยได้น้อยจั่งซี้ ผมก็สิออกใส่ พอให้อยู่ได้ครับ เลี้ยงครอบครัว
ครับ
นี่แหละครับ สนับสนุนกันจั่งซี้แหละครับ มีแนวทางใดก็เฮ็ดให้เด็กน้อยมันมีความสุข เพราะว่าผมก็บ่ได้ให้ซะนี่ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพร รองทงรองเท้า ผมซื้อให้ ผมดูแล อยู่กินอยู่กับผมตลอด คือเงินที่เขาได้นี่เขาสิเก็บเลยครับ ผมสิบ่ให้เอาออกมาใช้ นอกจากเขาสิอยากกินขนม เพราะว่าข้าวนี่ผมเต็มที่อยู่แล้วเนาะพี่น้อง
ครับ
แต่ก่อนอื่นก็ขาดบ่ได้ก็คือขอบคุณพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตาม
ครับผม
ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ถ้าบ่มี ก็คือบ่มีผมมื้อนี้อะ บ่ฮู้ว่าสิไปลำบากอยู่จั่งใด แล้วผมสัญญาว่าผมสิดึงเด็กน้อย ดึงคนรอบข้างขึ้นให้ได้ครับ ให้ห่างไกลจากอบายมุข มื้อนี้ก็สิเข้าเซ็นทรัลบ่โอ้ย
ครับ
เลี้ยงกาแฟหน่อยเด้อ ไป
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไป เอาเก็บเอาโทรศัพท์ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเด็กน้อยไปหาซื้อของซื้อของ แล้วก็สิเดินทาง มื้ออื่นก็สิได้เดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์ ปิดฝาท้ายไว้ นี่ละ เงินเก็บไว้เด้อ อ้ายบอกให้ไปเปิดบัญชี เปิดไป
เปิดแล้วครับ
ฮะ
มีอยู่ครับ
ขอบคุณ FC เพิ่นอีก
ขอบคุณ FC ทุกการติดตามนะครับ ครับ
พุ่น ผม FC เพิ่นก็มาถ่ายรูปนำพุ่น ถ่ายรูปบ่ คนละ 20 ได้บ่ หยอกหยอกหยอก มา ถ่ายกับอุ้มโอกบ่
ถ่าย ถ่ายเหมือนแล้วครับ
ลบรถเพิ่นเนี่ย
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
อ่ะ
เอามันสารคามเรียนหนักสูไอ้
อันนี้ก็นักมวยเลยนี่ โตแบกน้ำหนักอยู่บ่
ซูโม่
ฮะ
ความบ่แบกครับ ไอ้คอนเทนต์แต่ เขียนคอนเทนต์แจกเงินแต่ครับ
แม่นแม่น มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนในการติดตามครับ
ครับ